สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับ วันนี้อู่บุญรวยและอู่เศรษฐีกาลาด แกะกระดาษรถ D-Max ออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนสี ปะผุแล้วก็เคาะชิ้นงานบางส่วนนะครับ ราคา 11500 บาทนะครับทั้งคัน เปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีเทานะครับ รถ D-Max คันนี้ เพื่อนๆชมกันนะครับ วันนี้เตรียม ขัดสี ขัดหยาบขัดละเอียดและปั่นเงานะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ขัดสีปั่นเงา งานใสๆหนาๆเงากิ๊กๆเลยครับ ไม่เงาไม่คิดตังค์ครับ สำหรับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ ได้นะครับที่อู่บุญรวยและอู่เศรษฐีกาลาดนะครับ เบอร์โทร 065-808-7408 นะครับผม อู่ตั้งอยู่ในจังหวัดยโสธรนะครับ มี3สาขาด้วยกันนะครับผม ครับขอบพระคุณมากครับผมที่รับชมและกดติดตามนะครับ